สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับ วันนี้ ก็มาดู เหรียญรุ่นนะฮะเหนือดวงนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับ โชติธัมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสะสมเก็บกันไว้นะครับ เป็นรุ่นที่ ถือว่าสร้างได้สวยนะสร้างได้สวยแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะฮะ ผู้สร้างบอกว่าสร้างแค่59ลัง นะครับ สร้างน้อยจริงๆนะฮะก็เอามาให้รับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากรบกวนฝาก Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง โอมูเล็ต Channel ด้วยนะครับ เหรียญแรกมาเลยนะครับ มาดูกันนะครับ หลวงปู่บุญมานะฮะตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอุ้ยอะไรโอ้ยตกใจนึกว่าเป็นกระดาษทิชชู่อ้าวกระดาษทิชชู่จริงๆฮะ โอ้โห เปิดมานะครับ เปิดมานะครับ กระดาษทิชชู่ห่อมามันต้องมีอะไรพิเศษใช่ไหมฮะ โอ้ถุงแตกแล้ว เหรียญอะไรเนี่ยนวะนะครับ โอ้โหนวะรมดำหน้ากาก เงินนะครับจีวร เพ้นสีนะครับ นาคปรกหน้ากากเงินโอ้โหเปิดมาเหรียญแรกก็ ทีเด็ดเลยนะฮะ มากับกระดาษทิชชู่อย่างนี้นะครับ โอ้โหนวะรมดำสวยไหมฮะ เหนือดวง โอ้เหรียญทำได้สวยงามมากนะครับ ทำไมมันดำๆนะ ก็ ลองดูนะแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเช็คแสงก่อน โอเคสว่างไปนะขออภัย ก็สดๆกันอย่างนี้นะแต่เนี่ยเห็นไหมจีวรจะเป็นเพ้นท์นะครับเป็นเพ้นท์ด้วยมือนะฮะ ลายเส้นรุ้งโอ้โหสวยงามหน้ากากเงินเนื้อนวะนี่ หลังเป็นพระนาคปก หน้ากากเงินเช่นเดียวกันนะครับสร้างปี67นะครับ เลขโค้ด26นะฮะ ต่อโค้ด ศาลาต่อโค้ดวัดชัดเจนนะครับเนื้อนวะ หน้ากากเงินเพ้นจีวรนะครับเหรียญแรกผ่านไป เดี๋ยวมาชมกันต่อไปนะครับ เหรียญที่2นะครับหลวงปู่บุญมานะฮะ เหรียญนี้โอ้มีเจาะห่วง เหรียญนี้นะครับเนื้ออะไรเอ่ยรายการที่81นะครับชนวนนะครับ เจ้าน้ำเงินโอ้ชนวนสีน้ำเงินนะฮะ ลงยาจีวรเจาะรู ห้อยห่วงตอกพิเศษ ตอกพิเศษด้วยนะฮะ พิเศษยังไงมาดูกัน เดี๋ยวผมจะซีลให้ดูนะว่าการเก็บเนื้อพระในซีลที่ จะได้ไม่เสียเนื้อพระนะฮะก็จะใช้ถุงพิเศษนะ นี่ โอ้โหเจ้าน้ำเงินครับนี่ไหมเหงือบน้ำเงินไหม น้ำเงินมาเลยนะลงยาจีวรฉ่ำๆหน้าเนอจมูกสวย 100% นะครับ ข้างหลังก็เลขโค้ดโอ้ยต่อพิเศษจริง ต่อพิเศษด้วยนะ ต่อพิเศษ เลขโหต่อโค้ดเป็นรูปสารานะฮะ ชนวนนะฮะชอนอนะ เลขโค้ดไปไหนเอ่ย เลขโค้ดอยู่ไหน เฮ้ยเลขโค้ดไม่มีอ่ะ โอ้ย อยู่นี่ฮะเลขอะไรครับโหเลขหนึ่งฮะ เลขหนึ่งแม่ทัพ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าได้เลขหนึ่งมานะเนี่ย เลขหนึ่งเลยครับ หนึ่งเดียวครับ สุดๆเลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง เก็บไปเองแล้วเหรียญเนี้ย ไม่แบ่งนะฮะไม่แบ่ง <laughs> ไม่แบ่ง โอ้โหเลขหนึ่งฮะ ตกใจเลยเลขหนึ่งมานะ เนื้อชนวนด้วยสิเจ้าน้ำเงินด้วยนะ โอเคเหรียญต่อมานะครับ โอ้ยเหรียญนี้ก็สวยเนี่ยผมชอบเหรียญแบบนี้นะครับถ้าทุกท่านชอบก็ กดหัวใจให้ด้วยนะฮะ กดติดตามให้ด้วยนะครับใครเข้ามาดูมารับชมนะฮะหลวง บารมีหลวงปู่บุญมานะฮะเหรียญนะฮะอันนี้ก็เป็นอาบาก้านะซาตินสวยๆนะฮะเลขโค้ด19เห็นไหมออ่างชัดเจนอาบาก้านะครับ โอ้โหหน้าเงาสวยเหนือดวงต่อ9รอบด้วยครับ เป็นเหรียญพิเศษโอ้ยหลังเฮ้ย อะไรเนี่ยหลังอุดชนวนมวลสารมีจีวรหลวงปู่ด้วยนะฮะลงสีตรงเป็นเขาเรียกว่าหลังแบบเนาะ น่าจะเป็นแบบหลังแบบจริงนี่เห็นไหมปกติจะปูดขึ้นมานะอันนี้เป็นลงปั๊มลงไปนะครับเป็นหลังแบบนะฮะ โอ้วาบาก้าหลังแบบ เลขโค้ด19ต่อ9รอบด้วยนะฮะ สวยสวยสวยนะฮะ เหรียญต่อมาโอ้โหเหรียญนี้อะไรเอ่ย เนื้อทองแดง โอ้โหแตกทุกเหรียญเดี๋ยวผมซีลใหม่โอ้โห ทองแดงนะครับ เลขโค้ด20สวยงามอีกหนึ่งเหรียญเหมือนกันนะครับ หันมาโอ้โหล็อกเก็ตหลวงปู่ครับ นะข้างในมีมวลสารด้วยนะเนี่ยล็อกข้างในล็อกเก็ตนะ จะใส่มวลสารพิเศษมาด้วยนะ สวยงามเหนือดวงนะครับรุ่นนี้ถือว่าสร้างน้อย หายากนะครับผู้จัดสร้างผู้ เอาเงินบริจาคเพื่อเป็นในการทำนุบำรุงศาสนาที่วัดแห่งนี้นะฮะถวายหลวงปู่บุญมาเลยนะ ก็สวยงาม ครับผม ใครสนใจก็ใต้คลิปนะครับมีช่องทางการติดต่ออยู่นะฮะ ให้ดูกันชัดๆ2เหรียญเดี๋ยว เจ้าน้ำเงินนะครับกับ สวยจริงนะ งานคมกิฟเลยนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการชมกันจนจบนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ